สองสาม ปีมานี้ผมได้แต่นั่งมองดูพาสปอร์ตผมหมดอายุไปทีละวันทีละวัน จนกระทั่งผมได้ทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ขึ้นมา และมันก็พร้อมใช้งานสำหรับทริปต่อไปแล้วครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องไปติดตามชมกันได้ในคลิปนี้กันเลยเนื้อหาในคลิปนี้จะออกเป็นแนวไดอารี่ท่องเที่ยวมากกว่า แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าจะได้แนวทางในการท่องเที่ยวจากคลิปนี้ครับ ดูเป็น mood and feel และ enjoy ไปก็พอนะครับผม พาสปอร์ตเล่มใหม่ก็ต้องเริ่มกับสถานที่ใหม่ๆกันบ้างนะครับ ซึ่งคิวชูเนี่ยถือว่าเป็นภูมิภาคหนึ่งในญี่ปุ่นที่ผมไม่เคยมาเลยนะครับ อันนี้จริงที่เลือกที่นี่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จริงๆ ตั๋วมันถูกครับ แต่การได้มาที่ญี่ปุ่นเนี่ยกับการได้นั่งเที่ยวบนรถไฟแบบญี่ปุ่นระบบที่ดีแบบเนี้ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งความฟินที่ผมชอบมากๆในการเที่ยวญี่ปุ่นเลยเมืองแรกของทริปนี้นั่นก็คือ Nagasaki นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนที่มา Kyushu เนี่ยที่แรกๆจะเป็นที่ไหนแต่ผมเลือกมาที่นี่เพราะว่าอยากมาไกลๆไว้ก่อนนะครับ และการเดินทางในเมืองนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆกับรถแทมนะครับ ผมแนะนำว่าใครมาที่นี่เนี่ยซื้อแบบบัตรเหมาหนึ่งวันไปเลยนะครับ เพราะว่าคุณจะหลงแน่นอนนะครับ ขนาดไม่ได้มีระบบอะไรที่ซับซ้อนขนาดนั้น เชื่อผมเถอะซื้อแบบเหมาไปเลย เพราะว่าผมเองยังหลงเลยนะ คุ้มแน่นอนและผมก็มาอยู่ที่ Spectacle Bridge ซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวที่ search เอาใน Google หน้างานนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบวางแผนการท่องเที่ยวอะไรมากมายนะครับผมเห็นอะไรที่เขาแนะนำก็ลองมาดู แต่ก็ชอบสถานที่แห่งนี้ไม่น้อยครับ ถึงแม้จะดูเป็นที่ตกนักท่องเที่ยว tourist spot คนชิคๆ cool ๆมาเที่ยวกัน แต่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ชิลและถูกใจผมเฉยเลยซะงั้นและที่ต่อไปก็คือเขาอินาสะนะครับ ก็จะขึ้นไปดูวิวเมืองนางาซากิจากยอดเขากันบ้างนะครับ กะว่าจะไปทอดเวลาเปื่อยๆนะครับ อยู่บนนั้นชิลๆจนเย็นนะครับผม กะว่าไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์มากมายนะครับ ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นแบบเบาๆแล้วกันวันนี้ กะว่าจะขึ้นมาชิวแต่ดูสิ่งที่ผมเจอบนยอดเขาดิ
俺はただ釣りをしに来ただけなんだ防波堤に止めてる軽トラ橋の方になんか動いてる
ตอนแรกก็กะว่าจะชิลแต่เจอแบบนี้ก็ถือว่า enjoy ไปอีกแบบแล้วกันนะฮะ ทริปนี้ก็มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตั้งแต่วันแรกเลยฮะ สนุกดี
人目を気にせずはい、絶対家サボってる。気になるあの子は風防波堤で風人目を気にせず風俺の横目で風 Yeah yeah。
วันแรกก็เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกัน day two จริงๆ Nagasaki ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะนะครับ แต่วันนี้เราต้องย้ายเมืองแล้ว เอาไว้เป็นคราวหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ เจอกันเมืองต่อไป Nagasaki บายนะจ๊ะ การได้กลับมาเที่ยวญี่ปุ่นและนั่งรถไฟดีๆของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่เติมเต็มสิ่งที่ผมอยากทำมาในรอบหลายปีมากๆนะครับผม ผมก็ได้แต่หวังนะว่าสักวันบ้านเราจะมีรถไฟดีๆที่ทำให้ผมได้ฟินอย่างนี้บ้างนะครับผม Kumamoto เมืองแห่งหมีดำคุมามงนะครับ เมืองนี้เราก็ยังท่องเที่ยวโดยการใช้รถแทรมเช่นเดียวกัน และผมก็ยังจะแนะนำอีกครั้งนะครับว่าซื้อบัตร one day นะครับ หลงแน่นอน เดินเที่ยวยังไงก็คุ้มแน่นอนกับบัตร one day และแน่นอนครับว่ามนุษย์ No plan อย่างผมเนี่ยก็ต้องไปที่ที่ search ได้ง่ายจาก Google นั่นก็คือปราสาทคุมาโมโตะนั่นเอง ซึ่งเป็นแหล่งรวมของเหล่านักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวญี่ปุ่นหรือชาวต่างชาตินะครับ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวในที่นี้ เที่ยวเสร็จก็สามารถแวะกินต่อกันได้เลยในบริเวณปราสาทก็มีตลาดให้ซื้อของกินเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ผมเลือกที่จะหลบมาเพราะว่าคนมันเยอะนะครับ ก็เลยตกมาที่นอกตัวปราสาทนั่นเอง และทริปนี้ก็ไปเปื่อยๆกันแบบงงๆอีกแล้วนะครับ กับสถานที่สุดท้าย ไปดูรูปปั้นลูฟี่จากเรื่องวันพีซกันนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะ ถ้าไม่ได้ Google ช่วยเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามีสถานที่แห่งนี้ในคุมาโมโตะนะครับผม และซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแฟนวันพีซด้วย แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาถึงที่ทั้งทีก็ลองไปดูสักหน่อยนะว่ามันจะเป็นยังไง พอมาเห็นรูปปั้นลูฟี่แล้วนึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวมันจะมีซีรีส์ใน Netflix นี่หว่า เอาไว้เจอกันอีกทีนะลูฟี่ใน Netflix มาถึงวันที่สามดูจะเป็นวันที่มีแผนที่สุดแล้ว เพราะว่าวันนี้ผมจะนั่งรถไฟยูฟุอินโนโมริไปที่สถานียูฟุอินไปเที่ยวที่นั่นกันนะครับผม การที่จะขึ้นรถไฟขบวนนี้ได้เนี่ยต้องอาศัยการจองนะครับ ก็ใครที่อยากจะขึ้นรถไฟขบวนนี้ก็ไปทำการจองให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ไม่งั้นจะขึ้นไม่ได้เด้อใครที่เป็นคนรักรถไฟเนี่ยผมอยากให้ได้มาลองนั่งรถไฟขบวนนี้สักครั้งนะครับ วิวก็ดีรถไฟก็ดีนะครับผมบนขบวนเนี่ยก็มีโบกี้อาหารให้กินหรือว่าจะสั่งกินกับเขาเรียกว่าอะไรแอร์เหรอได้เหมือนกันนะครับผม และรถไฟก็ผ่านมาที่น้ำตกนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรแต่เห็นเขายกมือถือมาถ่ายกันผมก็ขอถ่ายบ้างดูจากจำนวนคนก็รู้แล้วนะครับว่าที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวโคตรจะฮิตเลยก็ว่าได้ และเราก็มาถึงกันแล้วนะครับกับสถานียูฟุอินพอได้มาเดินเล่นในเมืองนี้สักพักเนี่ยก็รู้เลยว่าทำไมมันถึงได้ฮิตขนาดนี้ มันมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ความสวยงามของบ้านเมือง แล้วก็ความน่ารักกระจุกกระจิกความเป็นญี่ปุ่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันอยู่ในเมืองนี้ได้อย่างลงตัว รวมไปถึงมีความ western มีความเพ้อฝันนวนิยายการ์ตูนอนิเมะอะไรสักอย่างนะ ซึ่งทำให้สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้พิเศษมากๆนะครับผมสังเกตได้จากคุณซามูไรเมื่อกี้ก็ได้นะฮะและถนนคนเดินที่นี่ก็ของกินมากมายนะครับ ใครสายกินก็เลือกแวะได้เลยตามอัธยาศัยนะครับ ถ้าจะกินหมดเนี่ยก็มีให้เลือกฉ่ำครับ มาญี่ปุ่นทั้งทีเราจะพลาดกิจกรรมนี้ไปได้ยังไงกันใช่ไหมครับ ต้องกดกันหน่อยสักลูกนะ ลูกสองลูกไป ลูกสองลูกสามลูก สี่ลูกห้าลูกแล้วกันครับผม เดินออกจากถนนคนเดินมาไม่เท่าไหร่ก็มาเจอทะเลสาบแห่งนี้นะครับ คุณว่ามันเวอร์ไหมล่ะ เป็นเมืองเมืองอยู่ดีๆแล้วมาเจอที่สวยๆแบบเนี้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับ มันดูอนิเมะอนิเมะเพ้อฝันเพ้อฝันนะครับผม แล้วเราก็มาอยู่กันที่ คินรินเลก บอกได้เลยว่ายูฟุอินเนี่ยให้มาเดินทั้งวันเดินเที่ยวเปื่อยๆเนี่ยได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ถ้าเป็นไปได้รอบหน้าเนี่ยน่ามานอนที่นี่เลยด้วยซ้ำนะฮะ มันชิลแบบทอดเวลาไปแบบเรื่อยเปื่อยแล้วเราก็เดินมาเจอกับคุณซามูไรอีกแล้วนะครับ หมดเวลาแห่งความชิลแล้วครับ ได้เวลานั่งรถไฟกลับ และวันที่สี่ก็เริ่มต้นมาด้วยสิ่งนี้ ถ้าจะพูดว่าทริปนี้เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์ก็เป็นอะไรที่ไม่เกินจริงครับ อย่างเช่นวันนี้เป็นต้นเริ่มมาก็เจอเทศกาลประจำปีของเมืองเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีครับได้ไปดูงานเทศกาลของบ้านเขาเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ เนียนๆไป หลังจากเดินดูเทศกาลในวัดฟุชิดะแล้วไหว้พระเสร็จแล้วก็เดินหลบมั่วๆมาเจอวัดนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยแต่ว่านักท่องเที่ยวไม่เยอะถือว่ามานั่งหลบคนแป๊บๆได้นะครับผม และผมก็เดินกลับมาสู่หมู่มวล People ในสวนเทนจินนะครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งในเทศกาลนี้ที่มี food fair มีที่นั่งปิกนิกเยอะแยะมากมายนะครับใครหิวอะไรเนี่ยงานนี้พร้อมเสิร์ฟทุกคนแน่นอนและอีกอย่างที่ชอบคือพฤติกรรมการปิกนิกของคนญี่ปุ่นเนี่ยดูชิลๆเข้ากับเทศกาลจริงๆนะ นอกจาก food fair งานวัด วันนี้ยังมีการเดินขบวนพาเหรดของเมืองด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ว้าวอีกแล้วมันยังไม่จบไม่สิ้นจริงๆ และพอเดินตามพาเหรดมาเรื่อยๆก็ได้รู้นะว่า ไม่ได้มีแค่ที่สวนที่เดียวนะครับที่มี food fair food fair เนี่ยกระจายไปหลายๆส่วนในเมืองเลยครับที่มีพาเหรดเดินผ่านนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ enjoy กันได้ทั่วเมืองเลยทีเดียว อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากทำมากๆในฟุกุโอกะก็คือการได้ลองสตรีทฟู้ดที่นี่นะครับแต่เนื่องด้วยเทศกาลอะไรก็ไม่รู้นะครับคิวยาวมากมายทำให้ผม อดได้กลับไปกิน food fair ที่สวนเหมือนเดิม สุดท้ายวันที่ห้าก็ต้องเดินทางกลับแต่เช้านะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะนับวันที่ห้าหรือเปล่าเป็นวันเดินทางกลับแล้วนะครับก็สิ้นสุดแล้วนะครับกับทริปแห่งความเซอร์ไพรส์ในคิวชูครั้งนี้ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็อยากจะมาที่นี่อีกนะครับเพราะรู้สึกว่าทริปนี้ไม่ได้สำรวจอะไรมากมายเท่าที่ควรนะครับแต่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ enjoy ไม่น้อยในคิวชูครั้งนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับบรรยากาศดีๆในคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าฝากกดไลค์คลิปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
Thank you for.